อ่าดีมดีมถ้าดูดูดูไลฟ์อยู่นะถ้าดูไลฟ์อยู่นะ อ่าให้ลอมเอา smoking มาให้เฮียด้วยเด้อ cigarette cigarette มาให้เฮียด้วยนะครับนะต่อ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 นะเข้ามาแล้วนะครับนะแชร์ให้หน่อยนะครับนะใครแชร์แล้วกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับนะใครยังไม่แชร์แชร์ให้เฮียก่อนช่วยกันนะทุกคนนะช่วยกันนะช่วยกันนะให้เพจมันพ้นวิกฤตนะครับนะสปอนเซอร์ก็ไม่มีเราก็มาถ่ายให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับนะ โอเคฉะนั้นแล้วทุกคนช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะแชร์ไปแชร์ไปนะครับนะพี่ลอมเดินไปเอาน้ำเอ้ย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 ไอ้ลอมมาเร็วๆก่อนเถอะลอม ใครเดินอยู่ข้างหลังอ่ะ ไอ้ลอมเข้ามาเร็วๆไอ้ลอม แชร์ให้เฮียก่อนนะทุกคน แชร์ให้เฮียหน่อยนะ แชร์ให้ก่อนนะทุกคนนะแชร์ให้ก่อนนะครับนะ ไอ้ลอมเธอไปเอาน้ำ ลอมเร็วๆหน่อยลอม สวัสดี ไอ้ลอมเร็วๆลอม ไอ้ลอม อะไรวะเนี่ย มือวะวะ มันมือวะวะ ไอ้ลอมเร็วๆเร็วลอม โอ้ยแล้วกูได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ได้ด้วย อะไรวะแดงๆวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> ใช่แล้วไอ้หลอมเร็วๆเข้ามาก่อนหลอมไอ้หลอมเข้ามาก่อนไอ้หลอม หลอมเฮ้ยโดนแล้วหลอมโดนแล้วไอ้หลอม เอาไปทางไหนวะเนี่ยไอ้หลอม โอ้ยเดินเป็นลอรี่เลยเฮ้ยหลอมมาเข้ามาก่อนแล้วเดินเป็นลอรี่เลยยิ่งผายเอ้ย โอ้ย โอ้ย แชร์ให้ก่อนทุกคนแชร์ให้ก่อนแชร์ให้เยก่อนแชร์ให้เยก่อนสามร้อยกว่าท่านแชร์ไปแชร์ไป แชร์ให้ก่อนแชร์ให้ก่อนแชร์ให้ก่อน ล้อม โอ้ยโอ้ยฝ่ายจะมาโอ้ย ล้อมอยู่นี่เฮียอยู่นี่เฮียอยู่นี่ล้อม ไอ้เฮียแกเดินเป็นลอรี่เลยล้อมโอ้ยใครมีดวงดาวส่งได้ส่งนะครับนะไอ้มันเดินแบบเหมือนเอออะไรวะ ล้อม ฮะ โอ้ย โอ้ยน้ำมาแล้ว โอ้ย ทุกคนเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะ ขอกินน้ำก่อนขอกินน้ำก่อน
โทษสักครู่นะสักครู่นะขอให้เฮียกินน้ำสักครู่นะครับ
เอาเหลียวปะ โอ้ย โอ้ย
แชร์ไปก่อนแชร์ไปก่อนแชร์ไปก่อน
แชร์ไปก่อนนะแชร์ให้ก่อนนะไอ้ลองดูยอดแชร์ก่อนดิสปอนไม่มีไม่เป็นไรนะครับนะขอแค่ เอฟ ซี ช่วยกันแชร์แค่นั้นพอแล้วนะลองบอก เอฟ ซี มา ช่วยกันช่วยกันช่วยกันแชร์ แชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปทุกคนแชร์ไปแชร์ไป โอ้ เนี่ยตรงเนี้ยแน่นอนเลยตอนที่มึงออกไปออกไปข้างนอกอ่ะ นี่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 
ไหน
มันจะมีเสียงอยู่เงี้ยตึ๊กตักตึ๊กตักตึ๊กตัก พอพี่เดินเข้าไปอ่ะ เดินเดินเข้าไปอ่ะมันมีเหมือนมันมันมีส้มๆมาแต่ไม่ไม่ไม่พี่ไม่รู้ว่าระหว่างสีสีกับชุดที่แกใส่อ่ะ
คืออะไรใช่ไหม
มันสีเดียวกันไง โอ้ย คุณแชร์ให้ก่อนนะครับนะแชร์ให้ก่อนแชร์ไปแชร์ไปนะครับนะใครมีดวงดาวส่งได้ส่งนะ
เปิดรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะครับดูอยู่นะ
เออเปิดรับสปอนเซอร์นะครับนะ
ใส่นะครับทักข้อความเพจมาได้เลยเด้อ นะครับทักข้อความเพจมาได้เลยเด้อ
นี่ แกเอาเรื่องว่ะ เออมันเป็นมันเนี่ยมึงเคยเห็นที่มันแบบมัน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 เหมือนแบบมันลอยได้ไหมเออ
มันลอยใช่ไหม เหมือนไม่มีขานะ
เหมือนไม่มีขา มันวืบไปอะถามถามถามตีดิ สูบยังสูบบุหรี่ยัง เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
เฮีย
เดี๋ยว
เฮียเสียงอะไรอ่ะ เฮีย ใช่เลยนะเสียงอ่ะ
เออทุกคนได้ยินไหม ได้ยินก่อนนะตรงตรง
เดี๋ยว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 
ตรงตรงไหลเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้อง ดูก่อนดิ
เฮีย หาอะไรเฮียก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวว่าใช่ไหม ในกองเนี้ย
อ๋อมันสายไฟล้อม
ไม่ใช่แต่มันมีเสียงแบบ ไม่มีมั้งถ้ามีมันออกมาแล้ว ใช่ปะ ทุกคนไม่โคตรอันตรายนะผมบอกนะ
เออช่วยกันแชร์ให้หน่อยนะครับนะ
แชร์นะครับ
ช่วยกันแชร์ให้หน่อย แชร์ให้เราหน่อยนะครับนะสปอนเซอร์ก็ไม่มีไม่เป็นไรแต่ก็แค่ทุกคนช่วยกันแชร์เป็นกำลังใจ ไอ้ล้อมโถ่
ผมโยนเองผมโยนเอง
ยแค่ทุกคนช่วยกันแชร์แค่นั้นน่ะ เราก็ชื่นใจแล้วนะครับนะชื่นใจแล้ว กินให้เฮียเข้าไปเดินหน่อยเนี่ยไปลอง
โคตรร้อนเลย
เฮ้ย น่ากลัวจริง
เฮียทำอะไรเฮีย เฮียทำอะไรอ่ะ เฮีย เฮียเฮียทำอะไรอ่ะ
ไอ้ล้อมเจ้าไฟฉายมาส่องทำไมเล่า ล้อม
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ใช่
กดหน้าว้าวนะพี่อยากเห็นหน้าว้าวนะพี่
เออ
พี่ชอบหน้าว้าวนะ
เออ
กดหน้าว้าวส่งหน้าว้าวให้หน่อยอันนี้ของใครนี่ของเฮียนี่ของผม
อ่ะ โอเคอ่ะ ทักทาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับช่วยกันกดนะครับกดหน้าว้าวขอหน้าว้าวนะครับ นะครับขอหน้าว้าวนะแชร์ไปนะครับ
อ่า แชร์ไปแชร์ไปนะครับนะแชร์ให้หน่อยยอดแชร์เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้
แชร์ไปเด้อ ยังไม่ถึงร้อยเลยเฮีย
ยังไม่ถึงร้อยเลยทุกคนแชร์ให้หน่อยดิแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยดิ นะ แชร์ให้หน่อยพร้อมยังไง
พี่เป็นสี พี่ต้องการอะไรอ่ะ
แชร์ให้หน่อยทุกคนแชร์ให้หน่อย ไปลองเข้าไปเนี่ยตรงนี้แหละ จุดคลายแม็กตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่เดียวเลย เท่าไหร่แล้ว
พี่เป็นสี
แชร์เท่าไหร่แล้ว
แปดสิบเฮีย
แปดสิบเองทุกคนแชร์ให้หน่อยดีทุกคน เดี๋ยวก่อนทุกคนแชร์ให้หน่อยดีช่วยกันหน่อยคนละสองแชร์สามแชร์ก็ดีนะครับนะช่วยกันช่วยกันแชร์ให้หน่อยนะครับนะช่วยกันแชร์ให้หน่อยนะครับนะไม่ได้อยู่ในนี้ตั้งไม่ได้อยู่ในนี้ตั้งนานแล้วนะครับนะไม่ได้อยู่สามสี่เดือนแล้วนะครับนะไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับนะอย่าพิมพ์มาอีกนะ
พี่เป็นสี
ทุกคนบอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อย
พี่เป็นสี เฮีย เฮียส่องกระจกนั่นดิ เฮียซูมดิเฮียซูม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 
นะตรงนี้ ตรงนี้
พี่เป็นสี พี่เหรอ พี่
ไม่มีหรอ
มีเมื่อกี้เสียงกระจกมันดังพุพุพุ
ไม่มี
มี
มีเหรอ เฮ้ย เฮ้ยที่แรกมันแตกวะวะ
ไม่แตก
เฮ้ยที่แรกมันไม่แตกนะ
นะ
ไอ้ลองไปดูดิ ลองไป
ซูมกลับโอ้ไม่กลับด้วยมือเปียก
ไป แชร์ก่อนนะครับนะทุกคนแชร์ให้หน่อยนะ
พี่เป็นสีครับ พี่เป็นสีครับ
ลอม
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยทุกคนเสียงมันชัดมากเลยนะเสียงโคตรชัดเลยนะแต่มันไม่มีคนมันไม่เห็นใครเลย
คือตอนนี้มันมีแต่เสียงรอบด้านหมดเลย
เออ
เฮ้ย พี่เป็นสี พี่
ใช่ว่าไอ้ล้อม
เมื่อกี้ผมเห็นยืนอยู่ตรงนี้
ล้อมล้อมเสียงข้างหลังเรานะล้อม
นี่ตรงนี้
มึงเห็นยืนตรงนี้แต่เสียงอยู่ตรงนู้นนะ
ก็เขายืนตรงนี้ไอ้เหี้ย
แต่เสียงมาทางนู้น
พี่เป็นสี
โอ้ย
ทุกคนทุกคนคอมเมนต์บอกนะอยากให้ทำอะไรเพื่อพิสูจน์นะครับคอมเมนต์บอกนะ
ไอ้เหี้ย แชร์ให้ด้วยนะแชร์ให้ด้วยเราไม่มีสปอนเซอร์นะยอดแชร์ยังไม่ถึงร้อยเลยทุกคนช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อยนะครับนะสปอนเซอร์ก็ไม่มีนะช่วยกันหน่อยช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะแล้วเราก็เปิดรับผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับนะ
พี่เป็นสี หิว หิวเหรอ
ลอม เออโคตรชัดเลย
มันมีเสียงทุกคนตอนนี้มันมีเสียงบอกว่าหิว
หิวได้ยินชัดชัด
หิว ได้ยินป่ะได้ยินใช่ไหม
ได้ยิน
หิวเหรอครับพี่
ไม่รู้ว่าในไลฟ์ได้ยินหรือเปล่าแต่ตรงนี้ได้ยินชัดเลย
พี่หิวเหรอใครได้ยินนะครับคอมเมนต์นะครับ
เออ
ใครได้ยินคอมเมนต์พร้อมหน้าว้าวนะใครได้ยินคอมเมนต์พร้อมหน้าว้าวนะแชร์ให้เราด้วยนะครับใครได้ยินนะครับ
เออ แชร์ให้เราหน่อยนะครับนะ แชร์ให้เราหน่อย โอ้ย
เนี่ยมันมีเสียงผู้หญิงร้องเฮีย
ลอม
พี่เป็นสี
เมื่อกี้กระจกบานนี้มันไม่แตกลอม
ไหน
เนี่ยบานล่างสุดซ้ายมือ มันพฤติกรรมของแกเลยอะ
เฮีย เฮียเฮียซูมดิเฮียซูมซูมเฮียซูมดิ
สูงมาสูงอะไรนะมันเห็นขนาดนี้แล้วจะสูงอะไรอะ
ซูมดิซูมซูมซูม
มือก็เปียกไอ้หรอ เฮ้ยยืดมือมือวะ
พี่เป็นสี
หลอนลี่ไปแล้วไอ้หรอ
เฮียเฮียรอนี่เฮียรอตรงนี้ผมไปดูเองผมไปดูเอง ไม่มีไม่มีไม่มี เฮ้ยไม่มีว่ะเฮีย ทุกคนเมื่อกี้มันมีมันมีมือโผล่มาจากตรงนี้นะครับมันมีมือโผล่มาจากตรงนี้ ใช่ชัดชัด ครับต้องเฮียตามกลับ
เสียงหลังไปตัวมันอยู่ตัวอยู่นี่นะแต่เสียงมันมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
เฮีย เฮีย เฮียแต่มันไม่มีใครเมื่อกี้ผมวิ่งไปแล้วทุกคนใครเห็นเหมือนผมนะ
อย่าเพิ่งเห็นนะ ฮะ
มันไม่มีใครจริงๆ
เออ
พี่เป็นสี
ไอ้ลอม ลอมมาอีกแล้ว มาอีกแล้วลอม
ตรงไหนตรงไหนซูมดิซูมดิซูมซูมเฮียซูมซูมซูม
ที่เดิมเลย ที่เดิมเลย โอ้ย ไม่ผีไม่มี
ใครเห็นไหมครับใครเห็นเขาแชร์พร้อมหน้าว้าวนะ
เออ
แชร์พร้อมหน้าว้าวนะทุกคนนะ
โอ้ย โอ้ย ไปเดินเข้าไปมันเข้าไหนวะตรงเนี้ย
มันต้องปีนเข้าดิเฮียเฮียไหวเหรอ
ต้องปีนเข้าเหรอ
พี่เป็นสี
ลองปีนเข้าไปลองปีนเข้าไปนั้นพี่ยืนอย่างนี้ มันนี่เป็นสองจุดนี้แหละ
พี่เป็นสี
ทุกคนแชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อยแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยใครแชร์แล้วแชร์อีกได้นะครับนะฝากกดถูกใจด้วยเฮ้ย เฮ้ย ลอมระวังนะ
มาเฮียก๊อกมา ปีนเข้าอ่ะ
ลอมชนเหรอ
ไม่ได้ชน
ชนเปล่า
ไม่ได้ชนเลย ก็เดินเข้าดีๆเนี่ยแหละ
เฮ้ยถึงตึ้งเลย อะไรวะ
ทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องทิ้งเฮียไว้ตรงนี้นะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะให้เฮียให้ผมนะครับ ตอนนี้เราต้องแยกกันนะ
นี่แม่งใหม่ๆเลยลอม
ตอนนี้เราต้องแยกกันนะไหน
นี่
ก็ใช่ไง ตอนนี้เราต้องแยกกันนะครับ เฮีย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 อย่าไปไหนไกลนะ เจ๊เป็นสีเสียแล้วใช่ครับ อย่าไปไหนไกลนะ เจ๊เป็นสีเสียแล้วนะครับ พี่เป็นสี ถ้าวิญญาณพี่ยังอยู่นะครับ พี่ออกมา ผมอยากพบ อยากเจอ อยากเห็น พี่เป็นสี เฮีย มันไม่มีใครเลย เดินออกไม่ได้ว่ะ เสียแล้วจริงๆนะอะไรเฮีย อะไร อะไร
แชร์ร้อยเดียวเองแชร์ร้อยเดียวเอง
ข้างประตู เฮียเฮียมันมีคนบอกว่าอยู่ตรงข้างประตู ทำไมเขาถึงตุยไม่ทราบนะครับน่าจะป่วย นะ พี่เป็นสี ข้างประตูไหนข้างประตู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 นู้นเหรอประตูนู้น เฮีย ข้างประตูไหนวะ ประตูนู้นเหรอทุกคน แชร์ไปนะครับขอหน้าว้าวหน้าว้าวไม่ขึ้นเลยว่ะหน้าว้าวไม่ขึ้นเลย
แชร์เลยแชร์หน่อยดิ
ประตูนี้เหรอ ประตูนี้เหรอมันไม่มี
มีป่ะ
ไม่มี เฮีย เห็นเงาใครเดิน เฮีย เฮียเดี๋ยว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 เฮียเฮีย เฮียหลังเฮีย เฮียข้างหลังข้างหลังมึงอะเฮีย
ข้างหลังอะไรอยู่ตรงนู้นเลย
ข้างหลังมึงโอ้ยเฮียเอ้ยกูจะพูดกับมึงยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเฮียข้างหลังเฮีย
ไม่มี
มี
อยู่นู้น
เดี๋ยวกูลองดูดู
บ้านสีชมพูนู่น
เดี๋ยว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  ข้างหลังข้างหลังผมว่าต้องมีอ่ะผมต้องเจอเฮีย
ไอ้น้องนี่อยู่นี่ตรงนี้เลย น้อง นี่ตรงนี้
ไม่ใช่
ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้
ไม่มีตรงนี้
ยืนอยู่ตรงนี้ ยืนอยู่ตรงนี้
ใช่เหรอ
เออนี่มีคนบอกคอมเมนต์หลังเฮียหลังเฮีย ตรงนี้ใครเห็นบ้างนะครับคอมเมนต์บอกนะใครเห็นคอมเมนต์พร้อมหน้าว้าวนะ
เฮ้ยดูดิ ใช่เหรอ
นี่ตอนตอนนั้นผมอยู่ตรงนู้นใช่ไหมผมอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
เออเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ผมอยู่ตรงนู้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเฮียเฮีย
เรา
เฮียเดินมาตรงนี้ พี่เป็นสีอยู่ตรงนี้
ไม่มีพี่เห็นพี่เห็นตรงนู้น
มี
นู่นนู่นนู่นเสียงเดินเลยล้อม
พี่เป็นสี ไหนวะ เสียงได้ตรงไหนวะเฮีย
เฮ้ย เฮ้ยรอบเลยล้อม
พี่เป็นสี
ล้อมรอบเลย
เสียงรอบเลยทุกคนทุกคนตอนนี้เสียงมารอบเลยนะครับ
เออ
พี่เป็นสี
เห็นเห็นในไลฟ์เห็นขาวซีดเลย
ข้างหลังขาว เละ
ข่าวข่าวเละเลยเหรอ
ขาวเละ
ดีมดีมข่าวเละเลยเหรอ เละยังไงวะ
บอกข้างหลังขาวเละเลย
คำนั้นอย่าพูดนะไอ้สีแดงๆไม่พูดนะ
เออ พิมพ์อย่างนี้ได้ไม่เป็นไร ไอ้ล้อมเดินไปดูดิ เอาทีละจุดก่อน ทุกคนแชร์ให้หน่อยแชร์ให้หน่อยใครแชร์แล้วแชร์อีกนะครับนะใครแชร์แล้วแชร์อีกนะครับนะ
พี่เป็นสี
ไอ้ล้อม
ไม่มีใครเลยครับ
เฮ้ย ลอม ลอม
อะไร
มีเหมือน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 มีความรู้สึก เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยลอม ลอมเว้ย ลอม
อะไร
นี่ตรงนี้โคตรชัดเลย
ตรงไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ทำไมอ่ะ พี่เป็นสี พี่อยู่ไหนครับ
เฮ้ยมีคนเห็นด้วย ยอดแชร์ได้ไหนนะถามดิแชร์หน่อยเลยทุกคนอย่าหวงแชร์เลยนะ
ดีดีดีตอนนี้ยอดแชร์เท่าไหร่ตอนนี้ยอดแชร์เท่าไหร่
ช่วยกันหน่อยช่วยกันแชร์หน่อยแชร์ไปแชร์ได้แชร์ไปนะครับนะทุกคน
พี่เป็นสี
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
แชร์อีกทุกคนโอ้โหร้อยยี่สิบทำไมมันแชร์ยากจัง โอ้ย เสียงทั้งงูเสียงทั้งอะไรนะทุกคน
แชร์
อะไรวะ ไอ้ล้อม
แชร์ทุกคนแชร์
โอ้ ยใจเย็นไอ้ล้อม ไอ้ล้อมออกมาล้อม
อะไรอะ
โอ้ยมือเละเลยมือเละเลย
อะไร อะไรของเฮีย
มือเละเลยที่เดิมเลย ที่เดิมเลย ล้อม ดูดิ
อะไร
เฮ้ย ใช่ป่าวะทุกคนใช่ป่ะ
เดินไปดูเดินไปดูเดินไปดูเลยเดินไปดูเลยเดินไปดูเลย ตรงไหน มันมีที่ไหนไอ้เหี้ย
แชร์ไปแชร์ไปทุกคนแชร์หน่อย ขอแค่คนละหนึ่งแชร์นะช่วยกันหน่อย
เฮียเดินระวังนะตะปูเยอะนะ
เออ ขอแค่คนละหนึ่งแชร์หนึ่งพันสองร้อยท่านช่วยกันนะครับนะ
มันไม่
เฮ้ย
มันเนี่ยมันมีไหนเฮียมาดูดิ มีอะไรอ่ะ ผมไม่เห็นเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะผมไม่เห็นนะครับ
โอ้ยแต่พี่เห็นอะ
ใครเห็นนะใครเห็นคอมเมนต์นะคอมเมนต์แชร์ไปพร้อมหน้าว้าวนะ
โคตรชัดเลย แชร์หน่อยนะแชร์หน่อยทุกคนนะแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปลอมระวังนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยลอมระวังระวังเฮ้ยเดินทางที่ดีกว่าไหม ลอม
อะไรอะ
ไอ้นี่มันค้ำไว้เฉยๆนะ เฮ้ย
ทางนี้เลย
หลับเลยนะ
ทางนี้เลยเฮีย เขาพาเรามาทางนี้เราก็มาทางนี้เลยเดินระวังเลย พี่เพนสี
แชร์หน่อยทุกคนแชร์หน่อยนะครับนะ
ตรงนี้เหรอ
เออนี่ตรงนี้เลยเนี่ย เละเลยอะ มืออย่างเละเลยเฮ้ย ลอง
อะไร เอาดีๆพี่เห็นตรงนี้เลยเหรอ
ฮะตรงนี้เลยใช่
เห็นตรงนี้เลยเหรอ
อย่างชัดเลย
พี่ลอมหลังพี่ลอมหลังพี่ลอม
ไม่มี นี่
ไม่มี
ตรงแต่ตรงเนี้ย จับมือโคตรชัดเลย
ดีๆ
เนี่ยตรงเนี้ย สองรอบแล้ว
หลัง
ตั้งแต่ใน TikTok อะเออแชร์ขอบคุณครับขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะเราวนวนวนไปดู
ขอบคุณนะขอบคุณที่แชร์นะ
เมื่อกี้เหมือนลอยผ่านหลังพี่ไปเลยอะลอยนะไม่ใช่เดินลอย
ลอยเหรอ ไอ้ล้อมไป
เฮ้ย ถ้ามึงเป็นผีมึงต้องออกมาดิ
ก็บอกแล้วเฮียแกแกมาเป็นลอรี่เลย
ถ้าเป็นผีมึงออกมานะ
เออ หนึ่งพันสามร้อยนะแชร์ไปแชร์หน่อยแชร์หน่อยนะครับนะขอแค่คนละหนึ่งแชร์นะครับนะทุกคนนะครับนะแชร์หน่อย บอกดีมเจมเปิดเลย อุ้ยอุ้ย
เปิดเลยเตรียมเปิดเลย
เฮ้ย
เตรียมเปิดเลย
ไอ้เจ๊เพนผักกูไอ้ล้อม
เอาดีๆเอาดี
เฮ้ยผักนี่เลย ไอ้ล้อมผักเลย
เฮียดีๆ
เอ้ยจริง
พี่เป็นสี ถ้ามึงเป็นคนมึงออกมานะ
ตรงนี้น่ากลัวสุดไอ้ล้อม เนี่ยตรงนี้น่ากลัวสุด
ตรงไหนตรงเนี้ยนะ
เออตรงนี้น่ากลัวสุด ตรงนี้สุดแล้ว หนึ่งพันสามร้อยนะแชร์ไปแชร์ไปทุกคนแชร์ให้หน่อยนะครับนะ
หนึ่งพันสามร้อยท่านนะครับเดี๋ยวไปเจอไปเจอกันในบุกกับผีนะครับไปเจอในบุกกับผี
เดี๋ยวต่อบวกกับผีต่อบวกกับผีนะครับนะ
ไปต่อบุกกับผีตอนนี้น้องดีมเปิดไลฟ์แล้วนะ
ไอ้ดีมไหวว่าดีมไหวเปล่า
ดีมหนูไหวนะหนูไหวนะ
ผมฟูฟู เฮ้ย
ไป
ไม่ไหวได้ไหมอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วไม่ไหวก็ต้องไหว
ไปชมต่อในนี้ไปชมต่อในนี้
บวกกับผีรู้กันแล้วแหละ
อ่ะให้ดูหน่อย ในนี้นะครับไปชมต่อในนี้นะบวกกับผีนะครับ
บวกกับผีนะทุกคนนะบวกกับผีนะครับนะไปรับชมต่อบวกกับผีเปิดไลฟ์แล้วนะครับนะเดี๋ยวเฮียลงไลฟ์ก่อนเด้อ
เปิดไลฟ์ยังเปิดไลฟ์ยัง
นะครับนะเปิดไลฟ์ยัง ใครใครเข้าไปรับชมต่อที่บวกกับผีแล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะว่ามา
ว่ามาจากมัดรวมนะครับ
เออนะครับนะเปิดรับสปอนเซอร์เปิดรับสปอนเซอร์เปิดรับผู้ใหญ่ใจดีอ่ะลองอันนี้หน่อยไป
รับทราบรับทราบ สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดดูอยู่นะครับนะครับติดต่อเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดต่อ เฮียเฮียอย่าเพิ่งดิติดต่อทักข้อความเพจมาได้เลยนะครับมีแอดมินรอตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเราจะมีการขอเลขขออะไรที่ตลอดนะครับหรืออยากให้เราทำอะไรคอม
ครับ
ทักข้อความมาคุยกันนะครับอยากต้องการให้เราโปรโมทโฆษณาอะไรทักมาคุยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์แบบไหนเรารับหมดนะครับ
ครับ รีวิวหมดนะครับนะ
เดี๋ยวไปเจอต่อที่บวกกับผีเลย
ที่บวกกับผีนะครับนะบวกกับผีเลย
เยี่ยมไปเลยเยอะ